วันนี้พาชมทุ่งดอกเดซี่อีกแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ใครยังไม่ได้ชมวันนี้ก็มาชมเด้อยายฉิมพาเลาะทุ่งดอกเดซี่ สวยมากเลย สวยมากเลยนะคะ นี่เป็นทุ่งเลย อ่ะปีที่แล้วเป็นทุ่งดอกไม้หลายนาพันนานาชนิด แต่ว่าปีนี้มีแต่ดอกเดซี่กับ กับดอกลูปินนะคะ เป็นทุ่งดอกลูซี่กับดอกลูปิน โอ้ยสวยจัง สวยจังเนาะ เดี๋ยวยายฉิมจะพาเดินลงไปชมนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินลงฝั่งนู้น ไปเดินลงริมริมตรงนู้นเนาะ อ่า นี่มีรอยคนลงแล้ว เดี๋ยวเราลงตรงนี้เลย สวยงามมากเนาะทุกคน บานเต็มทุ่งเลย สวยมากๆนะคะ เป็น เป็นทุ่งเลยเนาะ พาเดินชมนะคะ มีดอกระฆัง ดอกเดซี่ สวยๆเลยนี่ ธรรมชาติป่าเขา ดอกใหญ่มากเลยนะคะทุกคน เอ๋อยากเก็บไปทำชาจังเลยอ่ะ อยากเก็บไปทำชาจังเลยนะคะ แต่เอาไว้ให้มันบานสวยๆ เดี๋ยวเราไปเก็บที่ที่ตรงบ้านพักตากอากาศเราเนาะ ขาวเต็มทุ่งเลยนะคะ งามมากๆ วันนี้ก็พาเลาะชมป่าชมดอกไม้เนาะ เป็นสาวดอกไม้วันนี้ มันว้าวมากไง อยู่กลางทุ่งเลย โอ้ยร้อน ร้อนจังเลย แบกเป้พาเที่ยวนะคะ แบกเป้พาเดินเที่ยว มีดอกไม้แปลกๆเยอะเลยนะคะ อันนี้ดอกอะไรไม่รู้ แต่ว่าเขาก็สวยนะ สวยมากๆเลย เอาลืมเอากล้องอีกอันมาถ่าย ลืมเอากล้องอีกอันมาถ่ายดอกไม้ ดอกอะไรไม่รู้นะคะทุกคน มันสวยอะ่ะ เดี๋ยวเราเดินชมดอกเดซี่แล้วค่อยมาถ่ายเอารูปไปให้ชมในชุมชนเนาะ เป็นทุ่งดอกไม้เลยนะคะ เมื่อวานนี้ถ่ายให้ชมนั้นอยู่ริมริมทุ่งนาริมถนน แต่อันนี้เป็นเป็นทุ่งดอกเดซี่โดยโดยเฉพาะเลยนะคะ ปีที่แล้วนี่เขาจะปลูกดอกทานตะวัน แล้วก็ดอกสีเหลืองๆดอกเหมือนดอกดาวเรืองบ้านเราอะ่ะ แต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกดอกอะไรเนาะ ช่วงนี้ดอกเดซี่บานทุกทุกที่เลยนะคะ ทุกหย่อมหญ้าเลย แล้วก็ดอกลูปิน ดอกลูปินนี่บานนานมากนะคะ กว่าที่เขาจะโรยอะ่ะ ต้นดอกระฆังนี่ก็สวยมากเลย อยู่กลางทุ่งดอกไม้นะคะ นี่เป็นทุ่งนาเลยนะคะ ทุกคน เป็นแปลงนาแปลงหนึ่งเลย ปีที่แล้วเขาทำเป็นร่องเป็นร่อง ปลูกดอกไม้หลากหลายชนิด แต่ว่าปีนี้ ให้ขึ้นเฉพาะดอกเดซี่ สวยมากเลย เดี๋ยวตรงนี้ยายฉิมก็จะถ่ายเป็นคลิปอีก ให้ได้ชมกันนะ ดอกก็สวยนะคะโอ้ยโดนลมนี่ปลิวสะพัด ทั้งดอกหญ้าดอกอะไร ใครเนาะเอ่อลุยเซลาวิส thank you สวัสดีนะคะ สวัสดีครับ ขอให้โชคดีและสุขภาพแข็งแรงครับ ขอบคุณค่ะ Hello ศิรดา my friend thank you for coming and joining take you guys to tour Daisy flower blossom It's very beautiful. I love a lot. Some flower somehow you just can't take it home because they beautiful in the forest is better. ดอกไม้บางอย่างบางชนิดนะคะ เราให้เขาสวยอยู่ในป่าเนี่ยดีที่สุดนะคะ เอาเข้าไปในบ้านเขาก็ไม่ได้สวยละ มันสวยแบบว้าวมากเลยนะคะ ดูเขาเรียกว่าสวงสวรรค์เนาะ <laughs> ยายฉิมเรียกว่าสวงสวรรค์ สวรรค์บนดิน Yesterday uh, who is not see today can come and in, enjoy enjoy the flower, enjoy how beautiful they are. เขาเรียกว่า reality daily daily life. Tuulikko เอ่อ Mikä se sanotaan? อืม I can see มองไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ Cannot see the comment what you writing. It's very good sunshine day, but not not windy, not hard windy, but it's beautiful. อุ๊ย อันนี้ก็น่าจะเป็นดอกสีเหลือง สีเหลืองนี่เพิ่งเคยเห็นนะ Huono juu. Tuulikko huono juu. <laughs> Thank you for writing in Finnish language. ว้าว อันนี้มันมันแก่แล้วนะคะ นี่ดอกดอกระฆังนี่แก่แล้ว เก็บเม็ดได้แล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะเก็บเม็ด เก็บเม็ดไปเพาะพันธุ์เนาะ ว่ามันจะขึ้นไหม สวย อันนี้ที่เมืองเรียกซ่านะคะทุกคน แล้วตรงนี้ดอกสีเหลืองๆเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันเป็นดอกอะไรนะคะ เขากำลังจะบานเนาะ น่าจะสวยอยู่เหมือนกัน โอ้ my god ยายฉิมยายฉิมอยากจะบอกว่ายายฉิมชอบมากเลยนะคะทุกคน อืมใครไม่ชอบเอ่อธรรมชาติดอกไม้ก็ผ่านไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อถ้าใครชอบก็แวะเข้ามาชมได้นะคะ พาเดินชมแบบ ฉ่ำๆไปเลย เพราะว่าเมื่อวานนี้มีหลายท่านที่ไม่ได้เข้ามาชมเนาะ ดอกทานตะวันปีที่แล้วเขาก็ไม่ได้เก็บเม็ดนะ มันก็ยังมีแห้งๆอยู่นะคะ เดี๋ยวนั่งก่อน นั่งแป๊บหนึ่งก่อน มีลมแล้ว มีลมแล้วนะคะ ลมเริ่มมาแล้ว ขอบคุณนะคะทุกคน ต้องค่อยๆแหวกนะคะ จะเดินไม่ให้เหยียบดอกไม้ เหยียบดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว มันมีหลายดอกที่ยังไม่บานนะคะ หลายชนิดเลย มันน่าจะขึ้นอีกรอบหน้า เก็บดอกระฆังไปทำดอกไม้แห้ง ขอบคุณ สิบเอ็ด ล้านดวงใจนะคะ Thank you so much everyone. ตรงนี้มันหนามาก เดินต้องคอยระวัง กลัวเขาด่าว่ามาเหยียบย่ำดอกไม้เขาพังทลาย เต็มทุ่งเลยนะคะ สวยแบบมากๆเลย ดูด้วยตาเปล่านี่อย่างอย่างสวยอะ ใช้คำว่าสวยเปลืองมากนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งอยู่ตรงกลางนะคะ นั่งอยู่ตรงกลาง ขอบคุณนะคะ Thank you so much everyone for joining. I think it's enough for the flower thing. I think I gonna go and have to say bye for now. See you the next time. Thank you so much for joining. Have a good day and thank you so much. Kiitos. Moi moi. ไปแล้วเด้อจ้ามื้อนี้พอแล้วพอแล้ว อืม จบคลิปด้วยดอกไม้ดอกเอ่อเดซี่สวยๆนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่เนาะ ไปแล้วเด้อ อือฮึ เอา มองไม่เห็น มองไม่เห็นว่าจะกดตรงไหน